เกมไหนชอบก็หยิบใส่ตะกร้า และเอาไปเล่นกัน สวัสดีครับผมวันนี้ มา อาทักทายนะครับผมเป็นเกมแรกเนาะในช่องของจิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง Ichiki Aseru The Reverse นะครับผม ความจริงแล้วอันนี้ผมเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นเกมหนึ่งที่ผม เห็นมานานแล้วแหละ แล้วผมก็ไม่เคยได้มีโอกาสเล่นสักทีนะครับผม แล้วพอดีมันตัด ตัดช่วงเปลี่ยนช่องด้วยเนาะ ช่องอิชิกิอาเซรุเก่าเราก็ ต้องต้องละไว้ก่อน วันนี้ครับผมเรามาเปิดซีรีส์ใหม่นะครับผมเป็นเกมใหม่ Governor of Poker สอง นะครับอ่ายินดีต้อนรับทุกๆคนกันด้วยเกมนี้ เท่าที่เห็นดู น่าจะเป็นเกมแนวโป๊กเกอร์นะครับผมชื่อก็บอกอยู่ว่าโป๊กเกอร์นะครับผมจะให้ไปไปเล่นอย่างอื่นก็กระไรอยู่ เกมนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าอาจจะเป็นเกมที่ถ้าตามกฎหมายไทยอ่ะมันอาจจะผิดกฎหมายเนาะ ถ้า <laughs> พูดกันตรงๆมันอาจจะผิดกฎหมายแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เงินจริงเล่นโอเคป่ะนั้นเราก็ไม่ว่ากันเนาะ อ่ะว่าแต่ Governor Poker เนี่ยมันเล่นประมาณไหน เพราะที่ผมเคยรู้กติกาของโป๊กเกอร์มาอยู่คร่าวๆเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่าหลายๆคนอาจจะรู้แหละอย่าเพิ่งว่าผมนะผมไม่รู้ อ่ะ tutorial โอเค กด basic ครับผม the basic of how to play poker เออไปหนึ่งผมลืมไปหนึ่งออกก่อน ใจเย็น ใจเย็น <laughs> ออกยังไง แล้วข้างๆมีอะไรด้วยแฮะ โอ้ โอ้ โอเค how this how this ranker อ่ะโอเค ผมนึกว่ามันจะมีให้ใส่ชื่อ เกมนี้แปลกมากเลยไม่เห็นมีให้ใส่ชื่อเลยยังไงเนี่ย basic ครับผม อ่า เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎพื้นฐานกันนะครับผม เป้าหมายของเกมคือชนะชิปจากคนอื่น อ่ะโอเค นั่นน่าจะเป็นกฎพื้นฐานของ เกมแนวคาสิโนละกัน อ่ะผมใช้คำว่าคาสิโนแทนคำว่าการพนันละกันเนาะ เพราะเราไม่ได้พนันด้วยเงินจริง <laughs> คือคำว่าพนันที่ผมจะยึดถือคือถ้าหากว่าเราใช้เงินหรือใช้อะไรมาเป็นตัว ของแลกเปลี่ยนอ่ะ อันนั้นจะถือว่าเป็นการพนัน แต่สำหรับ อันนี้เราไม่ได้ใช้อะไรมาแลกไม่เกี่ยวกันนะครับผม ในเกมอาจจะเป็นยังไงไม่รู้อะแต่ของจริงไม่ได้ใช้นะฮะ
Big blind is eight dollars.
ผู้เล่นจะทำการ อ่า we will play เราจะเล่นกันโดยเปิดการ์ดกันก่อนนะครับผม อ่า จะทำให้ง่ายต่อความเข้าใจ เพื่อทุกคนจะได้รับการ์ดสองใบในช่วงเริ่มรอบ หลังจากนั้น ก็จะเข้าสู่รอบของแต่ละคน อ่ะ There are three button มันจะมีปุ่มสามปุ่มอยู่บนโต๊ะ ปุ่มแรกและปุ่มที่สองอ่า the first and second player after dealer คนแรกและคนที่สองหลังจาก dealer เนี่ย จะต้องจ่าย minimal bet minimal minimal bet ก็คือ อ๋อ เงินที่ลงนี้ใช่ไหม ก็คือเงินที่ต้องจ่ายขั้นต่ำนะครับ นั่นเป็นการยืนยันเลยว่าในแต่ละเกมจะมีเงินอยู่บนบอร์ดแน่นอน โอเค ทีนี้แต่ละคนนะครับผมจะต้องทำการ bet หรือว่าคือทำการประมูล ใช่ไหมจนกระทั่งว่าทุกๆคนมีเงินที่ bet เนี่ยเท่าๆกัน ก็คือมีมีการลงเงินทุกคนเท่ากัน โอเค player สามารถตัดสินใจที่จะหยุดเล่นในรอบนั้นได้หรือเรียกว่า fold นะปุ่มซ้าย ขอยอมแพ้นั่นแหละอ่ะ ทีนี้ตาคุณเป็นคนแรกที่จะต้องเริ่มดำเนินการอะไรสักอย่าง อ่า คุณสามารถจ่ายเงินตามยอด bet สูงสุดในตอนนั้นด้วยการ call โอเค เท่ากับว่าผมก็ต้องลง แปดบาท
The gentleman calls.
แต่ละคนก็ call ลงมาโอเค
The gentleman calls.
แต่ละคนก็ทำเหมือนเหมือนกันนะครับผม ตัดสินใจ bet ในราคาที่เท่าๆกัน หลังจากนั้นแล้ว อ่า ในรอบถัดไปก็จะเริ่มขึ้น ในแต่ละรอบจะ อ่า ในในรอบนี้ จะมีการ์ดสามใบเพิ่มเข้ามาบนโต๊ะ แจ็ค แจ็คเจ็ดสาม เป็นแจ็คดอกจิกเจ็ดโพแดง แล้วก็สามข้าวหลามตัด อ่ะ ในตอนนี้นะครับผมมีการ์ดสามใบอยู่บนโต๊ะแล้ว คุณสามารถเอามารวมกับการ์ดที่อยู่ของคุณ อ๋อ อันเนี้ยเหรอ สาม แจ็คเจ็ดสามเจ็ดสี่ โอเค อ่า โดยที่จะมีอีกสองรอบที่เหลืออยู่ โดยการเพิ่มการ์ดทีละหนึ่งใบบนโต๊ะ อ่ะ ทีนี้จะเห็นว่า Seven Heart อยู่บนโต๊ะ อ่า และมี Seven Diamond เจ็ดข้าวหลามตัดนะครับผมอยู่ในมือ ทำให้เกิด pair ขึ้นมา ใน tutorial นี้คุณสามารถ อ่า คุณจะเห็นว่าคุณมีมือสูงสุด เอ้าเหรอ จริงปะแปดสองเก้าสองห้าเออว่ะ โอเค อ่า ด้วย โดยที่คุณมีคู่เจ็ดนะครับผม นั่นคือเหตุผลที่ดีที่คุณบอกว่ามีมือที่ดีนะครับผม กด bet เพื่อเพิ่มยอด อ๋อ นี่ไง เราเพิ่มเงินอีกแปดบาท โอเค
Fold.
พี่คนต่อไป อ่า คิดว่ามือของเขาไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ที่จะ call ก็เลยเลือก fold แล้วก็ไม่เล่น ไม่เล่นต่อ อ่า
The gentleman calls.
ที่เราเล่นกันต่อนะครับผม
Turn.
เลขสิบ โอ้ Other player want to keep playing this round so they call your bet อ่าฮะ The dealer ได้ใส่การ์ดใหม่เข้าไปนะครับผม แล้วก็การ์ดใหม่เนี่ยทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีกับมือเท่าไหร่ so your best hand แล้วก็มือของคุณก็ยังอยู่ที่คู่เจ็ดเหมือนเดิม อ่ะ คู่เจ็ด Let's wait อ่าให้เรารอไปก่อนนะครับผมว่าคนอื่นจะตัดสินใจยังไงกดเช็ค อ๋อเช็คเคาะโต๊ะตุ่มตุ่ม ตอนนี้อีกฝ่ายก็มีคู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เขามีคู่สิบไงเอ้ยเขาสูงกว่านี่
I raise.
เขาเพิ่มเงินนะอ้าว tutorial นะเนี่ย อ่ะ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 ตาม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 คอโอเคผมเข้าใจแล้ว เอ็ด อืม การ์ดใบสุดท้ายที่ส่งมาบนโต๊ะนะครับผม อ่า The player with the best อ๋อหลังจากจุดนี้นะครับผมผู้เล่นจะเลือกการ์ดมาแค่ห้าใบจากเจ็ดใบเหรอ ก็แสดงว่าเราจะได้แค่คู่เจ็ดใช่ไหมอันนี้คู่สิบก็แปลว่าเราแพ้ดิ High hand อ่ามือสูงสุดของเราจะเป็นแค่คู่เจ็ด อ่า we should play extra chip เราไม่ควรเล่นเหรียญมากกว่านี้ เดี๋ยวแต่เราแพ้นะถ้าเราเห็นอย่างเงี้ย แต่จะเห็นว่าคู่เจ็ดก็ อ่ายังน้อยกว่าคู่สิบอยู่ดีนะครับผมอีกฝ่าย สามารถสามารถ bet ได้ในรอบนี้ไม่ต้องห่วงพวกเราจะชนะในรอบถัดไป โอเค
Man, I'm good.
โอเคโอเค ผมเพิ่งรู้สึกว่าไมค์ผมแม่งออกห่างจากปากนี่หว่าไปนึงขยับหน่อย โอเคฮัลโหลอ่ะชัดเจนมาก คราวนี้เต็มปากเต็มคำ รอบถัดไป อ่าฮะ อันนี้มันจะ replay ใช่ไหมเราเลือกบทต่อดีกว่า card combination อันนี้คือเรื่อง rank แล้วก็มี tactic เอาเราไปเล่นจริงเลยดีกว่าผมว่าขอบคุณมากครับเมื่อกี้ผมเห็นตรงนี้ใช่ไหมนี่ไง สูงสุดคือ Royal Flush คือเรียงอ่าเป็นนะมันจะมี ดูไม่ทัน <laughs> มันดูไม่ทันโอเค อ่า extra นี่คือ ว้าว Unique Interactive Wallpaper เอามาทำ wallpaper ได้งั้นเหรอ อันนี้ต้องบิด โอเค อืม ของเยอะมาก Option โอเค ลดเสียงสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวอ่าปิดไปเลย <laughs> ปิดหรือเปิดดีอ่ะ เปิดเปิดไว้สักหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้จะได้ให้เอาเพลงของผมอะที่ผมเปิดใน background ขึ้นมาเล่นแทนไม่งั้นเดี๋ยวโดน โดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวเอาไปลงใน TikTok ยากนะครับเออว่ะถ้าลง TikTok ยากผมก็ปิดเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดเปิดเพลงที่ผมเล่นใน background ขึ้นมาแทนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าลงใน TikTok มันก็จะเป็นเสียงของมันแล้วเอามา เราเออนี่ไงใส่ชื่ออยู่นี่เองโอเค เอ่อ อิชิกิ The Rebirth ได้ไหม The Rebirth ไม่ได้แฮะ อ่ะโอเคอิชิกิแหละ ผมชอบเป็นผู้หญิงอ่ะแล้วผมมี ใจรักในสีเขียว ถ้าคนเล่น Playing Pro ได้สกอร์โบนัสเอามาจัดไป เวลาเราเล่นจริงๆเราเล่นกับคนจริงๆไงอันนั้นอะเล่นยากมากเราใจยากมากนะฮะโดยโดยที่ผมเคยเล่น พวก อ่าคาสิโนมาหลายอย่าง เราจะไม่บอกว่าการพนันนะมันคือคาสิโนโอเค
Welcome to the lovely town of El Paso.
New Governor ครับผมโอเคเราคือ Governor ที่โผล่ออกมานี่เอง อ้าว New Governor แบนโป๊กเกอร์ เดี๋ยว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 มีคนแบนโป๊กเกอร์อ่ะ Last Poker City อยู่ที่อามาริโล เราต้องไปกอบกู้โป๊กเกอร์งั้นเหรอ อ่า อันนี้แผนที่ อันนี้มีเงินพันสองร้อยห้าสิบนะฮะ มีอัศนีหนึ่งตัวกับวัน โอเค มีเมนูด้วย Trophy Room เดี๋ยวนะ What โอ้โห All in before flop All in against two โอ้ มีถ้วยรางวัลด้วย อ่ะ โอเค ให้ให้อิชิกิอ่า New Governor อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Governor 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 ไปนึงขอ ขอ ขอแปล translate หน่อย Governor แปลว่า ผู้ว่าราชการจังหวัด ก็น่าจะเป็นแนวนายอำเภอแหละอ่ะ นายอำเภอของเรานะครับผม ต้องการที่จะแบนโป๊กเกอร์ Can you prevent this เราสามารถป้องปกป้องมันได้โดยการแสดงให้เขาเห็นที่อามาริโล ที่ที่โป๊กเกอร์นะครับผมจะมีโอกาส อ่า ที่ที่โป๊กเกอร์เนี่ย มีความเป็นไปได้มากกว่าโอกาสเหรอ มากกว่าเกมแห่งโอกาส โอเค เราเรากำลังไปขึ้นรถไฟเหรอ ใช่ไหม โอ้ย <laughs> เดินมาแล้วหยุมลงหายไปเลยอ่ะ ว้าว อามาริโลอยู่นี่ โอเค คนต้องการ play tutorial ไหมผมจะเล่นไปแล้วเนาะ เอ้ยเดี๋ยว นี่คือเมืองทั้งหมดเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า สีเหลืองมีสี่ สีส้มมีหกอ้าวมองมองไม่ทัน
Welcome to the lovely town of Amarillo.
เหลืองมี เอ้าเดี๋ยว เพราะว่าผมปิดเพลงไปแล้ว โอ้โห โอเค อ่ะโอเค ไหนหนึ่งสองสามสี่สีเหลือง สีส้มมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สีม่วงมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สีเขียวมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่หกหกเจ็ดเท่าไหร่อ่ะสิบสามยี่สิบสามเฮ้ย <laughs> หาวแต่เปิดเลย รวมเมืองแรกไปยี่สิบสี่ มี daily income ด้วยฮะ มีบาร์กับ train โอเค อ่ะแล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย มีดาวด้วยแฮะ เมื่อดาว possession you can play the coal mine head up tournament stack code head tournament อ๋อ อ่ะคุณสามารถ play poker against owner coal mine อ๋อ ต้องใช้ตัวนี้เพื่อเอาไปเล่นที่โป๊กเกอร์ใน coal mine เหรอ อ๋อ นี่ไง โอเค ต้องการดาวสีเหลืองนะครับ โอเค มา นี่ไง เรามีดาวแรกอยู่ตรงนี้ เราต้องเอาชนะมันให้ได้เหรอ Winning the coal mine you get its daily income ก็จะได้เงินเงินประจำวันมาด้วย แล้วเราต้องต้องทำอะไรทีเนี่ย ต้องเล่นเหรอ อ๋อ นี่ไง Hello Stranger สวัสดีคนแปลกหน้า อ่าจ้าโอเค โป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มข้างในนี้ คุณสามารถเข้าร่วมจอยได้โดยการใช้เงินหนึ่ง สองร้อยสิบเหรียญ ถ้าคุณอยู่ที่สาม อ่าถ้าคุณทำได้อย่างน้อยที่สามนะครับผม คุณจะได้รับรางวัลเป็นดาวสีเหลือง ซึ่งคุณสามารถเอาไปเล่นที่ coal mine ต่อได้ โอเค มา ที่สาม
Welcome to the Saloon of Amarillo.
โอเคก็คือ อยู่ใน top top three จากห้าคนนะ
Big blind is four dollars.
ครับผม อ่ะโพสไปก่อน ตอนนี้เรามีแจ็คกับสี่นะฮะ เราสามารถดูตรงนี้ได้ว่าเรามีไพ่อะไร
The gentleman calls.
แจ็ค ตอนนี้เรามีแค่ไพ่แจ็คเหรอ ต้องเริ่มเริ่มเกมมัน ก็ต้องตามน้ำไปก่อนปะสี่เหรียญ
The miss calls.
จิบจิบครับ
Fold.
เราตั้งค่าการเล่นได้ไหมรู้สึกว่ามันช้าๆ โอ้โห poker speed ระดับหนึ่งมา ถ้าคุณเพิ่มโป๊กเกอร์มากกว่าระดับสองเสียงจะหายไประดับสองกันแล้วกัน ตอนนี้นะครับผมเราอ่า click on yourself to impress your opponent with the chip trick เป็น chip trick เหรอ คุณสามารถโชว์ได้ว่า อ่า show that you see me by clicking on yourself สามารถทำให้คนอื่นดูว่าเราโมโหได้เหรอ ไหน อ๋อหลังจากที่ต้องแพ้ โอเค ตอนนี้สิบแปด king โหไพ่ไม่ดีเลย
Player checks.
แบบไม่โอ้โห
The gentleman calls.
โฟร์ละกัน
I raise.
Oh, goodness.
โอ้ดั้งเดิมเราแจ็คสี่โอ้โห
I fold.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Split pot.
เสมอกันเหรอ อันนี้อะไร อ๋อ มีการแบ่งเงินกันด้วย เพราะเสมอเหรอ โอ้โห ดีแล้วที่ยอมแพ้เมื่อกี้ อ่ะอ่ะ
The madam calls. I fold.
สามกับเอกครับ ผม
I check.
เล่นแบบสามมีคู่สามโอ้แต่ว่าเขามีโอกาสคู่สิบคู่แจ็คได้เลยนะ
Player checks.
เช็คเช็คสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยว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  eight king เราสามารถทำ straight ได้ปะถ้าหากว่าอีกใบนึงเป็นแจ็คอะอ่ะน่าลอง
Player checks.
เฮ้ย เอ็งนี่มายังไงเนาะ
The river.
โอเคไทยไม่ดีเลย
Player checks.
อ่ะเอาไปเถอะผมยอมแล้วไม่เอา
I got you.
อ้า ผมชนะมันนี่หว่า โอ้ผมมีแค่คู่สามอะแต่มันไม่มีอะไรเลย โอ้โห ไม่น่าเนาะไม่น่าเลยเนาะกดโมโหได้ไหมเนี่ย
Player checks.
โอ้ไพ่ไม่ดี
Check.
I check.
ไพ่มันไม่ดีแหละแต่ว่า
Check. I check.
เราไม่รู้ไงว่าอีกฝ่ายมีอะไรอีก ฝ่ายไม่มีอะไรเลย
Player checks. I raise. Fold. I fold.
อืมมา ตาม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 ปึ๊บคู่สองคู่สอง
Check.
Check.
กลางบอร์ดด้วยนะแพ้แน่นอนอ่ะ
These are real skill.
นั่น เอออันนี้ของจริง สามร้อยยี่สิบสามเหรียญครับผมสำหรับบันช์เบเกอร์ มิเชลสมิธแอนดี้ริชชี่โอ
The big blind is raised to eight dollars.
เค สอนช้าไปไหมเนี่ยผมกดดูแล้วอะโอ้โห แพ้ แพ้ยับเลย
The gentleman calls.
เฮ้ย รอบนี้แปดเหรียญแล้วเหรอ
The lady calls.
จัดไปครับ ขออย่างเดียวขอไม่ตกสองคนแรกก็โอเคแล้วเอ้ย
Check.
Player checks.
ทำไมนะ
I fold.
โอ้ย ไอ้บ้านนี่มันอะไรกัน
Fold.
เฮ้ย ไม่ไม่ ไม่เปิดด้วยเหรอ
Look out for me.
โอ้โห ได้เงินเพิ่มอีก มันต้องมีสักรอบนึงที่เราต้องได้
I fold.
คิงกับสอง
Fold.
จัดไปตามคำขอ
Hmm. I check. Flop.
ห้า queen queen
Check.
อืมจังหวะนี้แหละ ขอสักหน่อยละกันสิบบาทไป
Fold.
เอ้ย
Turn.
เฮ้ย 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 เฮ้ยยี่สิบสองมา เฮ้ย
The river. Check.
เอ้ย เฮ้ย มี queen ป่าวะ all in
All in with a hundred and fifteen dollars.
all in แล้ว ผมจะ all in เลย yes <laughs> yes โอ้ผมก็ดูว่าจะมี queen เพราะรู้สึกว่าตามลำดับถ้า queen สี่ใบจะชนะนี่ ใช่ไหมอันนี้สตรีมมี่เพราะว่าวางแผนผิด นั่นไงถ้ามีสี่ใบมันชนะเรามีสามใบโอ้โหเกือบเหมือนกันโอ้ย eight king
Fold.
eight king อันนี้น่าเล่นอันนี้น่าเล่นมาก เพราะสูงสุดมัน คือ Royal Flush ใช่ไหม
The madam calls. The gentleman calls.
ถ้าออกมาเป็น queen jack สิบข้าวหลามตัดนี่คือจบ
I check. Check.
หวังอะไรได้บ้างเนี่ยเออระหว่างดอกกับสีห้ากับหก flush flush สูงกว่า straight โอเคปอกปอกไปก่อน
I check.
Check. I raise.
อืม เอาด้วยดิ
I fold.
Fold.
yes <laughs> show or hide card เมื่อคุณได้ตัวเลือกโชว์หรือ
Fold.
hide card นะครับผมสามารถตัดสินให้ดีเพราะว่ามันทำมันเป็นการแบบเผยธาตุแท้หรือว่าทำให้คนอื่นโกรธได้ คือเรามีโอกาสทำได้ทั้ง flush แล้วก็เรามีคู่หกอยู่แล้วอะอ่ะผมโชว์แล้วกัน ผมรออยู่ผมรอข้าวหลาม ตัดอะ
The miss wins a hundred and thirty-seven dollars.
ถ้าข้าวหลามตัดออกมาก็ คือ กินแน่นอน โยนไปโยนไปเก้าเ ก้า king เก้า king
The madam calls. Check.
ปอกปอกปอกห้าสาม king ว้าว อ่ะเช็คไปก่อน
Check.
สิบแจ็คได้ไหมสิบแจ็คเฮ้ย
I check. I check.
เฮ้ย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 ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัด อีกใบหนึ่งอีกใบ
Check.
หนึ่ง
I check.
เออ
Raise.
ไม่มีอะไรเลยเออผมผมผมหมอบผม
Fold.
I raise.
หมอบ เฮ้ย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 เอ้ยนั่น
The gentleman wins four hundred thirty-six dollars.
flush ไป แล้วเรียบร้อยได้ดอกครับผม ดอก flush ผมก็จะเรียกตาม
The big blind is raised to twelve dollars.
ตาม ภาษาเอออันนี้นี่ชิวาสิบหกเหรียญ
The gentleman calls.
พอเมื่อกี้แพ้ให้ตรงนี้ไง
The gentleman calls.
อืมแป๊บนึงนะอ๋อรู้อีก โอเค ผมปรับเสียงสักหน่อย
Split pot.
อ่ะอ่ะอ่ะมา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 
Player checks. Flop.
<coughs> สามหก king สาม ตอนนี้เราไพ่ไม่ค่อยดี แต่เล่นไปก่อนเฮ้ย
All in with sixteen dollars.
ไปตามดิ
Miss calls.
มีสองดีกว่ามีหนึ่งเนาะ อย่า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 โอ
Player checks the river.
เคเก่งมาก พอแล้ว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  จัดจัดจัดการมันกัน เฮ้ยทำไมไม่ออกอ่ะ
Sorry, I won.
เงินมันขึ้นเป็นสีเขียวเมื่อกี้โอ้โหไม่ออกด้วย น่าเจ็บใจ เกมไม่จบง่ายๆครับผม Big Stack Barley
The gentleman calls.
อ่า Big Stack Bully แปลว่าได้เงินเยอะกว่าหน้านี้ใช่ไหม
Wow. I raise.
เย้ย ไปตามก่อนละ
Oh, fold.
เอาเงินมา สองแจ็คหกไอ้สอง queen หกมีหกมีหกแต่มัน มี queen หรือเปล่า
Player checks. Turn.
ห้าเฮ้ย เอามาสักหน่อยได้ไหมอ่ะ หลอกล่อว่าเรามีดอกครบอ่ะ
Fold. Fold.
เก่งมาก อ่ะ เปิดให้เห็นว่าเราไม่ได้ตุกติกอะไรเลย และเรามีคู่หกคามือเรา
The winner takes a hundred and eighteen dollars.
ด้วย เก่งมาก เก่งมาก ได้อยู่ ได้อยู่ สามร้อยสามเก้าเหรียญ ตอนนี้สถิติของเราอยู่ที่สองนะฮะ
Fold.
อ่ะ โปะไปเลย
He calls. All in.
กด กดปุ่มถูกเหรอ
thirty-three dollars.
ถูกดิ
I raise.
เฮ้ย ใจเย็น พอได้แล้ว เรา เรา เราคาบอร์ดกันก่อนไหม
Check.
เราคาบอร์ดกันก่อน รอ รอกำจัดออกไปก่อนสักคนนึงอ่ะ
Check.
เออ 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 เช็ค เช็คซีซีเฮ้ย
Player check. River.
Raise.
ตองเหรอ เอามา yes โอ้ย กำจัดคนแรกออกไปแล้วครับผม beat two pair ชนะสอง สองคู่ได้เพราะเราตอง จำนวนไพ่เยอะกว่าได้เปรียบกว่านะครับผม
This player is out player has left the table.
จะเห็นว่าคู่ คู่ตองแล้วก็สี่ใบอ่ะ ตัวสี่ใบจะชนะ สี่ใบชนะสามใบชนะรองลงมาสองใบก็น้อยหน่อย อันนี้ ผมหมอบแล้วกัน ผม
Oh, goodness.
ตัดดวงตัวเองรอบนึง
Fold.
ขอตัดดวงก่อน
The gentleman calls. I raise.
เออปล่อยให้เขาสู้เองไป สี่สาม ห้า
I check.
ให้เราอะไรนะเมื่อกี้
Check.
สี่ สิบ
I check.
อ่า สอง คู่
I check.
และ
That's it. Those chips are mine.
เอ อ เราสองคู่นี่หว่า <laughs> กด กดควันออกได้ อันนี้เราได้เหรียญ all in หนึ่งครั้ง
The big blind is raised to sixteen dollars.
อันนี้ชนะสองคู่หนึ่งครั้ง
Oh, fold.
อันนี้ชนะ มาก อาชนะผู้เล่นหนึ่งคนหนึ่งครั้งเฮ้ย
I raise. Fold.
เฮ้ย รีบหรือเปล่า เอามาดิ
The miss calls.
รีบก็รีบ เก้าเรามีคู่เก้า เรา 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 เราเพิ่มสักหน่อย เดี๋ยวได้ ได้ปิวก่อนตอนนี้แย่เลยนะ เฮ้ย เอามา คู่เก้า แล้วมันอ่ะ
Turn.
yes yes
The miss wins
<laughs> โอ้ย มือดี มือดี
forty-eight dollars.
เกมนี้เรามือดี โอเค เกือบแล้วละสามคน อันนี้เราเจ็ดเหรียญโดนบังคับ all in เรียบร้อยนะครับผม
The gentleman calls.
อ่ะงั้นผมคอธรรมดาเลยละ กัน
The flop.
เจ็ดห้า อ่ะ เรามีห้า เรามีห้า ไปก่อน อ่ะ
Fold. Turn.
อย่านะ
River.
yes เตะไปอีกหนึ่งครับผม แล้วสองคน เอาอ่ะที่สองได้เท่าไหร่นะ
The winner takes fifty-five dollars.
beat one pair ครับผม โอเค ที่หนึ่งได้สี่ร้อยเจ็ดสิบสองเหรียญ ที่สองสองร้อยสิบห้า ที่สามสองหกสองจากเข้ามาสองร้อยสิบเหรียญ แล้วสองคนเหรอ อ่ะ raise ไปเลย
The gentleman calls.
ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตายแหละ อุ้ยเดี๋ยว raise อ่าเก่งมากเก็บการ์ดไม่เบิร์ดไม่เบิร์ดไม่เบิร์ดไอ เราไม่เบิร์ดนะฮะ
The miss wins eighty dollars.
เอ้ยอีกฝ่ายเหลือสามร้อยหกสิบเจ็ดเหรียญ โหกว่าจะจัดการหมด อ่ะ เก็บดิ
The miss wins twenty-four twenty dollars to
The big blind is raised.
ยี่สิบเหรียญ มาเพิ่มเลย ผมผมโปะให้อีกฝ่ายหมอบแล้วกัน แล้วผมค่อยไป กินตอนท้ายทีเดียว
The miss wins sixty dollars.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคู่ห้าเอาละเล่นไหม เล่นเหรอ เอาอีก แค่นี้ไม่พอ สองสองเจ็ด มีสองป่าวะหกสิบสามบาทไป อ่าโอเค
I fold.
เปิดเผย โอเคแสดงว่าไม่ พลาดนะฮะมันไม่โกรธ
The miss wins a hundred forty-three dollars.
เจ็ดคิง มาโปะไปเลย
I raise.
ไม่พอ เอาอีก อ่ะ
I fold.
แอะแอะแอะ <laughs> เรามีคู่ เจ็ดคู่ไอเรามีเจ็ด
The winner takes a hundred
กับคิง
sixty-one dollars.
Tie player tie player นี่คืออะไร คุณไม่เสียเหรียญเลย
The gentleman calls.
สิบ turn ติดต่อโหทำได้เลยเหรอ เอาอีก เอาอีก
The gentleman calls.
ไม่พอ แล้วคู่ ace อ่า
I fold.
โอเค เปิดให้เห็น ถ้าโกง หน่อยเราก็ปิดทุกรอบ
The winner takes one hundred dollars.
เลยค่ะ เราเราเปิดสักนิดนึง สิบเอ็ดรอบแล้วนะ
The big blind is raised to thirty dollars.
สิบห้ารอบมันได้ขั้น silver เลยไง อ่า เอาอีกสามสิบเหรียญแล้วเหรอ มันเหลือเท่าไหร่ สองร้อย
I fold.
เก็บ เกมเร็วมาก ตอนนี้เกมเร็วมาก ปึ๊บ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 โอเค อีกฝ่าย อีกฝ่ายยังไง อีกฝ่ายลงเหรอ เรา bet ดิ
The gentleman calls.
สามสี่เรามีคู่สี่ครับผม รอดอกได้ไหม อ่ะโอเคเก็บ
I fold.
เอ้ย
The miss wins a hundred fifty dollars.
on fire ว่ะ สิบเท่าไหร่แล้วสิบสิบเท่าไหร่ไม่รู้มันไม่ขึ้น เอาอีก ไม่พอ
Hmm. I fold.
รอ all in อย่างเดียวแล้ว ตอนนี้มันเหลืออีกหนึ่ง อ่ะแปดสิบเหรียญ
The miss wins ninety dollars.
โปะปะโปะปะหกห้า อ้าว
I fold.
หมอบซะงั้นเปิดแกล้งเลย
The winner takes forty-five.
อ้าว fire หายซะงั้นอ่ะ นี่ชิปแล้วเหรอ
The big blind is raised to
ห้าสิบเหรียญ เอามาให้หมด อ่า บังคับ
flop.
เฮ้ยเฮ้ยหกไม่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 เจ็ดเจ็ดแปดสามเฮ้ย
River.
straight อ้า
The winner takes a hundred
เฮ้ยไพ่พลิกดวง
sixty-five dollars.
เย้ ได้ที่หนึ่งทัวร์นาเมนต์เลยครับผม อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดองมาก อ่า ตอนนี้ไม่มีทัวร์นาเมนต์แล้วในอามาดิโล คุณสามารถกลับไปที่บ้าน แล้วก็ทำการพักผ่อนได้นะครับผม โอเค แต่ว่าตอนนี้เราสามารถไปที่ coal mine ได้แล้วนี่ ใช่ไหม และดาวที่สองนี่คืออะไรนะ อ่าคุณชนะจากการแข่งขันเก่งมาก เราได้ population เพิ่มด้วย อ่าค่าความนิยมสูงขึ้น Progress you can play Stack Code Head Up Tournament อันนี้คือที่ไหนอ่ะ Stack Code เหรอ Stack ก็คือ Stack Stack Stagecoach มี Copper Mine มี Station Park Amarillo Stagecoach ที่มันที่ไหนวะ Gold Mine ก็มี โอเค มีพันห้าร้อยเหรียญ เอ้ย อะไรอ่ะ ซื้อบ้าน โอ้ มี daily income หนึ่งบาท เอาดิ อันนี้ซื้อได้อีกใช่ไหมอ่ะ โอ้ population เราเพิ่มขึ้นด้วยแฮะ อ่ะซื้อสถานีรถไฟ อันนี้คือกู้ตังค์ใช่ไหม โอเค คุณต้องการเข้าสู่ธนาคารอามาริโลใช่ไหม โอ้ กู้ได้หกร้อยเหรียญ โอเค แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอัศเจรีตรงนี้ใช่ปะทำอะไรวะ อัศเจรีบอกว่า เยี่ยมมากเลย คุณชนะดาวสีเหลืองทัวร์นาเมนต์มาแล้ว ถ้าคุณซื้อบ้านเท่าไหร่อามาริโลฉันจะพาคุณไปที่ coal mine อ๋อ นี่ไง อ้าวแล้วกดซื้อบ้านไปแล้วอะโถเอ้ย แสดงให้ไอแสดง อาร์ วิว show the governor แสดงให้เห็น แสดงให้ผู้ใหญ่บ้านเห็นว่า skill ของเราเป็นยังไง โอเค งั้นซื้อเลย บ้านของเรา บ้านของเรา เอ้ย อะไรอะเงินขึ้น อยู่ดีเงินขึ้นฮะ อรุณสวัสดิ์อิชิกิ คุณตื่นเต้นกับโป๊กเกอร์มากใช่ไหม อ่า ตัวนี้มันจะมี local cash game ต้องใช้เงินขั้นต่ำสองร้อยเก้าสิบเหรียญเพื่อเข้า สักนิดนึงแล้วกัน
Big blind is twelve dollars.
คุณสามารถออกจาก cash game ได้ทุกเวลา เพียงแค่กด leave table you won't lose money that not currency in the pot คุณจะไม่เสียเงินที่ไม่อยู่ในพอร์ตนะครับผม แปลว่าไงอ่ะ ตอนนี้เรามี เราเอาเงินเข้ามาสองร้อยแปดสิบใช่ไหมอ้าวสามร้อยเหรอ โอเค อ่า ไพ่เหมือนจะดี
The lady calls.
Fold, I fold. I fold.
I check.
เฮ้ย เดี๋ยว เพิ่งเห็นว่ามีกุญแจด้วยเหรอ
I'm raising.
เฮ้ย Play to win house คุณสามารถ bet complete house in cash game by clicking house กดรูปบ้านตรงนี้ได้ อ่า โอเค อ่า draw key จะถูกโยนเข้าไปบนโต๊ะนะครับผม draw key เนี่ยจะแสดงถึงบ้าน อ่า when a house is and stack the poker value of that house reduced by เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหราคาลดลงเหรอ โอเค ลองดูดิโอ้ไม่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 หรอก คือมันเรียกว่าเหมือนกับเอาเงินจริงมาใช้เล่นนะนะ
Check.
River.
โอเค ไปเลยดีกว่า
Player checks.
ไปเลยไปเลยไปเลย leave table อ้าวชนะเหรอ โอเค ได้เงิน นี่คือ leave จัง เอ้าเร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 ากด leave แล้วป่ะ
The gentleman calls.
อ่ะโอเค แถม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 มีแถม
Flop.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ jack king ห้า king jack ห้า
I check.
เช็คเอ้ยปีแปดไม่ไม่เพิ่ม
I raise.
I fold.
อ่าอ่าตาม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 
River.
สุดท้ายสิบโอ้โห ไม่น่าดีเท่าไหร่ เฮ้ย อย่าลง อย่า ไม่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 หมอบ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  โอเคเดี๋ยวทีออกแพ้นะฮะ แพ้ขาดด้วย
Gentleman wins five hundred eighty dollars.
โอเค เราชนะเงินสามสิบสี่บาท อ๋อ ก็คือเราใช้เงินจริงนี่เอง นี่ไงเงินเพิ่มมาแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวไปว่าวันนี้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ อ่ะ ปิดตรงไหนดี ปิดตรงนี้เลยละกันนะครับผม โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Governor of Poker สอง ใน part นี้นะครับผม หากเพื่อนๆใครไหนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือกดตัวไอ้บูมผ่านหน้าจอนะครับผมกดไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเอาให้หมดเลยนะครับผมเพื่อเป็นการให้กำลังใจ Channel จิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง อิชิกิอาเซรุ The Rebirth นะครับผม โอเค วันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนและ ไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาเปิดคาสิโนกันต่อ สวัสดีละบ๊ายบาย ขอบคุณครับ